สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นคลิปที่สอง
ของงวดนี้ค่ะ มาตามคุณแม่มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
สิบเอ็ด
ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่ฝันได้จักมื้อละคะคลิปนี้
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยเนาะ
<laughs> แม่น
ค่ะบอกสู้ฟังในคุณแม่ฝันแนวใดเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ยังว่าฝันว่าอัน มีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นไปตกเบ็ดอยู่สา เบ็ดนั่นบ่แม่นเบ็ดไม้ไผ่บ้านนอกเฮาดอก มันเป็นเบ็ดของพวกฝรั่งเขาอะนะเบ็ด
ค่ะ
สิดแล้วก็ดึงแกมานะ
อืม
บ้านนี้แม่ก็ย่างไปเนาะแม่ก็ไปยืนอยู่ทั้งคู่สาแต่ว่าบ่ฮู้จักเขาดอกผู้ชายผู้นั้นจักเป็นไผ
ค่ะ
หากฮู้แต่ว่าเขายืนตกเบ็ดอยู่สาบ้านนี้เอาขึ้นมาเพิ่นก็ได้ปลามาให้แม่สามตัว
ได้ปลามาให้สามตัว
เออได้ปลามาให้สามตัวแล้ววี่ขึ้นมานะมันก็ขางอยู่คู่สานะ
ค่ะ
ปลาน่ะก็มีแต่ปลาใหญ่ปลาคือปลาตะเพียนปลาอีไทยแม่ใหญ่นะ
ปลามีเกล็ดบ่คะ
ปลามีเกล็ดมันเป็นปลามีเกล็ด
อืม ค่ะ
มันเป็นคือปลาตะเพียนปลาอันนี้ละ
เป็นคือปลาขาวปลาตะเพียน
เป็นคือปลาขาวปลาตะเพียนละมันตัวใหญ่
อืมแต่ว่ามันตัวใหญ่
มันหนักตัวใหญ่
มีแต่ตัวซ้ำฝ่ามือนี่บ่คะอืม
แม่นมีแต่ตัวตามฝ่ามือ
ค่ะ จังไดต่อคะคุณแม่
บ้านนี้แม่ละว่าอันสิเอามาย่างนะในความฝันแม่ว่าสิสิย่างกินปลาขาวนั่นมันเป็นตาแซ่บว่า
ค่ะ
<laughs> ในความฝันแม่น่ะ
อืม
ก็เลยเว้ากับหมอเพิ่นฉีดเบ็ดนั่นว่าสิเอาขึ้นฮะให้มาได้เท่านี้บ่ฉีดเบ็ดอันเอามาให้ได้สามโตเท่านี้ยาวหลายเถาะพุ่นน่ะเออเอาสามโตเท่านี้ละพุ่นน่ะ
โอ้
ให้ให้สามโตเท่านี้ละพุ่นว่า
ให้สามตัวเท่านี้ล่ะ
แม่น
อืม
ผู้ผู้ชายผู้นั้นก็บ่แม่นคนเฒ่าดอกคนสิวัยนี่สี่สิบสิห้าสิบปีนี่นะ
อืม แต่ว่าบ่ทันเฒ่ายัง
บ่บ่บ่เฒ่า
วัยกลางคนเนาะ
วัยกลางคน
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ยืนอยู่ในหูสาพุ่นละแม่ก็ยืนอยู่เทิงฝั่งสาพุ่นคนว่าในความฝันนั่น
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็สิตีเป็นเลขเนาะ
ค่ะ
แม่ก็ฝันบ่ยาวได
อืม
ฝันบ่ยาวดอกฝันสั้นๆ
ค่ะ ฝันส่ำนี้
ฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืม
แม่ฝันบ่ยาวดอก
ค่ะ บ้านนี้ถ้าตีเลขเด้บัดนี้
ถ้าตีเลขบ่ก็สิเบ็ดก็เจ็ดเนาะ
เบ็ดก็เจ็ด
ปลาก็แปด
ปลาก็แปด
ปลาสามโตก็เจ็ดแปดสามเนาะ
ปลาสามตัวเจ็ดแปดสาม
แม่น
อืม
แล้วก็ผู้ชายในน้ำหาน้ำหกเนาะ
ผู้ชายน้ำหาน้ำหก
เออน้ำหาน้ำหกกับหก
ค่ะ
หกแปดสาม
หกแปดสาม
แม่นถ้าเลขอีกคุ้มหนึ่งกะห้า ห้าแปดสาม
โอ้ห้าแปดสามเพิ่นจดไว้นำเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นสิจำบ่ได้เนาะค่ะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นตีจากฝันแล้วเนาะค่ะ
อืมที่จากฝันละละ
มี ห้าแปดสามแล้วก็หกแปดสามแม่นบ่คุณแม่
แมน
แล้วก็เจ็ดแปดสาม
แมน
คุณแม่ให้มาเนาะค่ะ เลขสามตัวสามขุม
กะเลขสองโตกะแปดสามสามแปดละ
เลขสองตัวนี่แปดสามสามแปดกลับเอา
อืม กลับเอา
เป็นเลขตีจากฝันเนาะ
แมน
ค่ะ แต่ว่า คุณแม่ลืมนับคุณแม่นำบ่นอคุณแม่นี่เป็นผู้หญิง
หืม
คุณแม่อายุจักปี
หกสิบสามเต็มกับอย่าง
หกสิบแต่ว่าก็น้ำผู้เฒ่าเนาะ
แมนกับน้ำผู้เฒ่า
ค่ะน้ำผู้เฒ่าแต่ว่าถ้าสิตีเป็นน้ำของผู้หญิงก็สามารถตีได้เนาะคุณแม่เนาะ
อืม แมน
ผู้ชายผู้หนึ่งแล้วก็ผู้หญิงผู้หนึ่ง
ผู้หญิง
สิบ่หกสี่ห้าสี่บ่
ผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปตีเอาเนาะคุณแม่เนาะ
แมนให้ผู้ชมเพิ่นตีเอา
ค่ะ ตีเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ
อืม มัก เออให้พวกผู้ชมผู้เบิ่งนั่นละเพิ่นตีเอาแปลเอา
ค่ะ ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปนำในเด้อค่ะ ว่าฝันของแม่แสงในคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมสิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นเนาะค่ะ
แมน
ที่เขามารับชม เขามาอ่านคอมเมนต์เนาะค่ะ คุณแม่ให้มาเลขสามตัวสามขุม แต่ว่าเน้นๆของเพิ่นก็คือแปดสามเนาะคุณแม่เนาะ
แมน
แปดสามสามแปดเพิ่นว่ากลับนำ
แปดสามสามแปดละ
ค่ะ เลขสองตัวเน้นๆเนาะค่ะ แต่ว่าสามตัวนี่เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางตีจากฝันแล้วก็ตัดกลับหมุนเอา
แมนให้ ให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
มักตัวใดกะซื้อ
ค่ะ
บ่มักกะเลื่อนไป
ค่ะ มักกะจัดเนาะค่ะถ้าขัดกะผ่านเนาะคุณแม่เนาะ
แม่ แมนแมน
ค่ะ ที่มาเว้าสู่ฟังนี่ก็เป็นความฝัน อีหลีฝันแท้ๆของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็
ฝันอีหลีละ
มีน้ำใจเนาะค่ะมาเว้าเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เมื่อคืน อืม
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชมทางบ้านรับชมแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักหรือชอบก็เว้าไปตามนั้นเนาะคุณแม่เนาะ
แมน
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
โตบ่มีหยังดอก
มีซ้ำนี่เนาะ
มีซ้ำนี่
ค่ะ ขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แสงค่ะ
จ้า
ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าเห็นผู้ชายเนาะค่ะ ยืนตกเบ็ดอยู่เพิ่นว่าค่ะ อยู่หนองสาเพิ่นว่าหันจักสาอยู่ไสเพิ่นว่าในความฝัน ผู้ชายนั่นตกเบ็ดขึ้นมาได้ปลามาสามตัวเพิ่นว่าค่ะ เอาขึ้นมาให้แม่แสง เป็นปลาขาวคือปลาขาวคือปลาสูตรนี่เพิ่นว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆซ้ำฝ่ามือนี่เพิ่นว่าแต่ว่าหัน ได้มาสามตัวเพิ่นว่าเนาะค่ะ เอามาให้แม่แสงแม่แสงนี่ก็ เอาเกลือทาเตรียมสิปิ้งเพิ่นว่าสิเฮ็ดกินเพิ่นว่าแต่ว่าหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะแม่แสงกับฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะแม่แสงให้ตัวเลขแนวทางมากก็คือเจ็ดแปดสามเนาะค่ะเป็นเลขสามตัวตีจากฝันเจ็ดนี่น้ำของเบ็ดเพิ่นว่าค่ะเบ็ดนี่เป็นเบ็ดซีดแบบฝรั่งเพิ่นว่าค่ะ ตีเป็นเจ็ดเพิ่นว่าค่ะส่วนแปดนี่ตีจากปลาเนาะค่ะปลามีเกล็ดเพิ่นว่าตีเป็นแปดเพิ่นว่าปลาสามตัว จับสามใส่เนาะค่ะเจ็ดแปดสามเลขสามตัวตีจากฝันค่ะแล้วก็หกแปดสามนี่หกนี่ตีมาจากน้ำของผู้ชายเนาะค่ะผู้ชายนี่ตีเป็นน้ำหกก็ได้เพิ่นว่าค่ะจับหกใส่แปดนี่ตีจากปลาเนาะค่ะสามนี่ตีมาจากปลาสามตัวเนาะค่ะเป็นหกแปดสามเลขสามตัวตีจากฝันค่ะแล้วก็ห้าแปดสามเนาะค่ะเลขสามตัวตีจากฝันนี่ห้านี่ตีมาจากน้ำของผู้ชายเนาะค่ะผู้ชายนี่ตีเป็นห้าเป็นหกได้เพิ่นว่าเพิ่นได้จับหาใส่น้ำเนาะค่ะ แปดนี่ตีมาจากปลาปลาน้ำแปดเพิ่นว่าสามนี่ตีมาจากปลาสามตัวเนาะค่ะเป็นห้าแปดสามเลขตีจากฝันค่ะวงกลมให้เน้นเนาะค่ะแปดสามเนาะค่ะตีจากฝันเลขสองตัวเน้นๆเลยเพิ่นว่าค่ะแปดสามแปดนี่ตีจากปลาสามนี่ตีมาจากปลาสามตัวเนาะค่ะเป็นแปดสามก็อย่าลืมกลับนำเด้อเพิ่นว่าค่ะสามแปดแปดสามเนาะค่ะเป็นแนวทางของแม่แสงในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่แสงสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ